มาต่อด้วยตลาดอินโดจีนครับวันนี้
แปดกล่องร้อย นี่สามห่อร้อย
ซื้อฝากพี่ตุ๊กบ่
อะไรนะ
เนี่ยของ
ขากลับ ขนม
ครับ
จีนอบวุ้นเส้นอุ้ยนี่จะมาเอาอันนี้นี่ หมูยอ
อืมนี่ใช่
กับอันเนี้ยขนมจีนอบวุ้นเส้นยี่สิบบาทไปลวก ขากลับก็เดิน
ที่มากับผู้จัดการครับ ผู้จัดการพามา มากับพ่อกับแม่นะครับ วันนี้ ย่างตลาดอินโดจีนต่อครับ
เออหมูอ้วนดูนี่มันที่หนีบขา
อืมอืมมอไซค์เหรอ นี่พระเครื่องครับ นี่ไงหนู
เตี๋ยวก๋วยจั๊บครับของเปล่าบ่ครับ ก๋วยจั๊บห่อละยี่สิบบาท
ขากลับแล้วก็เอา
จ้า สี่อย่างร้อยสามอย่างร้อยนะจ้ามาเลือกเบิ่งได้เด้อ เป็นบวยก็ถุงละห้าสิบบาทผักอบกรอบห้าสิบบาทเลือกได้เลยจ้า อืมในเด็กบวยเต็ม